สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยซีมากรีน
ฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ยคนเรานะพอมันแก่ตัวเข้าอะไรอะไรมันก็หย่อนไปหมดมันก็ตึงอยู่อย่างเดียว
อะไรอ่ะ
ก็หูนี่แหละ นี่แกเชื่อไหมเมื่อก่อนนะฉันนะเป็นคนหูตึงใครพูดอะไรก็ไม่ค่อยจะได้ยินนี่ดีนะว่าลูกสาวก็ไปอยู่อเมริกานี่เขาซื้อเครื่องช่วยฟังรุ่นใหม่มาให้โอ้ยตั้งแต่ได้เครื่องช่วยฟังเนี่ยนะเชื่อไหมโอ้ยได้ยินชัดแจ๋วกว่าตอนที่หูดีๆซะอีก
นี่ ราคาเท่าไหร่ล่ะ
อ๋อตอนนี้ก็บ่าย 3แล้วล่ะ
ฮะ ไม่ใช่ฉันถามว่าราคาเท่าไหร่
นึกว่าถามอะไรก็กินมาตั้งแต่เช้าแล้วเดี๋ยวว่าจะกินตอนบ่ายอีกสักมื้อหนึ่ง
เอ้ยนี่พ่อหลุย
อะ
โอไหมล่ะ
อ๋อก็โอนะ
โอ้ยของดีเนาะ
โอ้ยของดีเอาลองฟังดูที่เป็นไงฮัลโหลฮัลโหลชัดขึ้นไหม
ฮัลโหลฮัลโหล
ชัดไหม
ไม่ได้ยินอะไรเลยอะ
อะไรนะ
นี่ซื้อมาจากอเมริกาหรือลำลูกกาล่ะ
อ้าวที่มาด่าพ่อทำไมเนี่ยฮะ
ด่าลำลูกกาใกล้ๆบ้านเรานี่ไง
อย่ามาพูดนะเครื่องได้ยินชัดแจ๋วเลยนะ
สนับสนุนโดยกาแฟพลอยใสคอลลาเจน
เธอแล้วก็ผัวใหม่ของเธอห้ามมาที่โรงแรมนี้อีกและโรงแรมนี้ฉันก็จะไม่ขายฉันจะเก็บไว้ให้ลูกฉันกลับไปได้แล้ว
ฉันกลับก่อนก็ได้วันนี้นะ แก กับ เมียใหม่ของแกเชิญเสวยสุขกันให้เต็มที่
เมียใหม่ไม่พอแล้วก็ไอ้สิงโตเฝ้าหน้าโรงแรมด้วย
ที่รักบอกมันสิว่าเราจะต้องมาเอาโรงแรมนี้คืนให้ได้
ฉันจะกลับมาเอาให้อะไร จำมาไว้
ไปได้แล้วไป
มันไล่เราแล้วที่รัก
จำไว้ยิ้มนะมึงนะไอ้ตัวนู่นตัวลีนะ จำเอาไว้ถ้ามีไอ้ตัวเนี้ยไม่มีใครเข้าโรงแรมมึงหรอก
เรื่องอะไรกันนักหนา
โอ้ยปากดีนะปากดีอย่างเงี้ยมันน่าตบจริงแน่จริงก็มาสิเว้ย
อ๋อเขาไปแล้วถ้าอยากตบตามเขาไปสิมึง
พี่
ที่เขาอยู่แล้วไม่กล้า ที่เขาไปแล้วทำเก่ง
ไม่ตาม ไม่ทำแล้วก็ได้จ้ะ
แล้วมากี่โมงกี่ยามแล้วเดี๋ยวเสียเวลาไปเอากระโปรงกระเป๋าเดินทางแล้วเร็วเข้า
ไป
ไป แล้ว
โอ้ยนี่เฮ้ยพี่แสม
อะไรอ่ะ
ได้ข่าวว่าเมียเก่ามาไม่ใช่เหรอเป็นไงบ้างฮะ
อ๋อมาเมื่อกี้แล้วกลับไปแล้วมันกลับไปแล้ว
เป็นไงมีอะไรไหม
ไม่มีอะไร
โอ้ยไม่มีอะไรได้ยังไงก็ในเมื่อเมียเก่าพาผัวใหม่มาเจอกับผัวเก่ากับเมียใหม่รับรองผัวเก่าเมียใหม่เมียใหม่ผัวเก่ามันต้องมีอะไรกันแน่ๆมันต้องตีกัน
ตี มันต้องตีกันสิตีกันไหมใครตีใครก่อนพี่เสม
ใครตีใครก่อนโอ้โหนี่มาดูไม่ทัน
เล่าให้ฟังหน่อยสิ
ไม่มีใครตีกันก็มาคุยกันแป๊บเดียวเขาก็กลับไป
โอ้ยไม่ได้ดูเขาตีเลยเพราะแกนะไอ้ผัวบ้า
อ้าวทำไมอ่ะ
มาช้าเลยอดดูเขาตีกันเลย
จะไม่ช้าได้ไงฉันค้างงานอยู่งานมันค้างอยู่อ่ะใครบ้างไม่อยากดูผมเมียตีกัน
เลือดหัวออกซะดีไหมไอ้ง้อคิดไม่เป็นงานน่ะค้างไว้ก่อนเดี๋ยวกลับไปดูก็ได้ไอ้คนตีกันเนี่ยเดี๋ยวเขาก็เลิกเดี๋ยวมันดูไม่ทันรู้ไหม
ให้เขาโทรไปตามเมียกลับมาตีพวกเราดูเอาไหม
นี่ตั้งแต่แกเป็นผัวฉันแกเพิ่งคิดดีวันนี้แหละ พี่แสม
ได้ไหม
ช่วยโทรให้กลับมาตีกันได้ไหมฉันอุตส่าห์มาเนี่ยทิ้งร้านมาเลยนะ
เราเสียเวลามาแล้วไหนๆก็โทรไปตามเมียมาตีกันหน่อยดิ
โอ้คงไม่ต้องโทรหรอกมั้งเพิ่งเดินออกไปนิดเดียวเองเดี๋ยวฉันก็ตามกลับมาก็ได้
โอ้ ดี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 เฮ้ย
บ้าปะเนี่ย ไอ้สองคนนี้มันยังไงเนี่ยเขากลับไปแล้วก็จะไปให้พามาตีกันให้ดู
ไม่มา
ไป
วันๆไม่มีอะไรทำหรือไงดูเขารู้ตีกันคนนี้ตีกันนะฮะ
ตี นี่ ฉันอุตส่าห์ทิ้งร้านมันนะเนี่ย
ตกลงอยากให้ดูตีกัน
อยากจะดูตีกันมาแล้วไหนๆก็มาแล้วอย่าให้เสียความตั้งใจ
ไอ้สมหมาย
ก็โอนะ
ยัง
โอ้ทำไมเนี่ย
เอากระบองมาดิ
โอ้ย
นี่แหละถนัดมือดีนะตีถนัดดีนะอันนี้
แล้ว โอ้นี่จะตีกันแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่จะเริ่มตีกันแล้ว
โอ้ตีกันเลย
แต่ไม่ได้ตีกันเองนี่นะ
อ้าวแล้วจะตีใครอ่ะ
จะตีแกสองคนเลย
กลับไปเลย นี่อุตส่าห์มาดู แกตีกันแกจะมาตีฉันได้ไง
เห็นไหมล่ะ
อดเลยไปไงไอ้ผัวชักช้าอยู่นั่นน่ะ
แล้วจะให้ทำยังไงล่ะก็ในเมื่อเขาไม่ตีกันอ่ะ
ได้กลับก็ได้ แล้ววันไหนจะตีก็บอกกันแล้วกัน
ถ้าจะตีกันเมื่อไหร่โทรไปบอกด้วย
แล้วโทรไปล่วงหน้าด้วยล่ะฉันไม่ค่อยว่างนักหรอก
วันนี้เราจะต้องไปดูบ้านนู้นบ้านนี้
วันนี้มีใครตีกันบ้างก็ไม่รู้เนี่ยวันเนี้ย
ได้ข่าวว่าวันนี้ไม่มีใครตีเลยนี่
เอางี้ เดี๋ยวกลับไปดูแกกับฉันตีกันนี่แหละ
อ้าว คนอื่นไม่ตีกันเราจะไปตีกันเองพูดไม่คิดแล้วเราในเมื่อเราตีกันเองกำลังชุลมุนอยู่เนี่ยแล้วเราจะดูตัวเองยังไง
โอ้ยโง่ ก็ไปตีกันหน้ากระจกสิไป
เว้ย หน้ากระจก
มันน่าหมั่นไส้จริงๆไอ้พวกเดี๋ยวนี้ทำไมมันชอบจอดรูดจอดเห็นแน่จริงก็มาใช่ปะมาตบว่าตายเลยเดี๋ยวบักมา
ตามไปสิตามไปตบเขา
ฮะพี่ไม่ต มไปแล้ว
มันช้าอยู่เนี่ยแหละรถทัวร์จะออกแล้วรู้ไหมเนี่ยเดี๋ยวก็ไม่ทันกันพอดี
เดี๋ยวไม่ทัน
ไปเร็วๆออกกระเป๋าเดินทางเร็วๆเข้าเสียเวลาจริงๆโชคดีโชคดีหมายเดินทางปลอดภัยเฮ้ย ไปไหนกันเองอะ
จะมาส่งนายเนี่ยครับ
ส่งที่ไหนแล้วฉันอยู่นี่เอากระบองไปสิ ไอ้บ้าเด็ด
ไปเถอะพี่
ดูแลให้ดีนะครับโอป่ะ
โอนะ ไปพี่เดี๋ยวจะไม่ทันรถ
เรียบร้อยค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ จะได้สวยๆผ่องๆนะคะ ลูกค้าเข้าแต่เช้าเลยขายดีจริงๆเอ๊ะแล้วเป็นไงยะนางแววขายดีเปล่า
โอ้ยขายกาแฟไม่ได้ขายดี
กวนแต่เช้าแล้วนะยะแหมฉันหมายความว่าขายได้ไหม
เอ้าก็บอกอยู่ว่าขายกาแฟไม่ได้ขายได้
ไม่ถามเรื่องกาแฟแล้วก็ได้ แล้วเป็นไงสบายดีไหมช่วงเนี้ย
ถ้าไม่สบายนะตีโรงพยาบาลแล้วแหละก็สบายดีนี่ไง
กวนตลอดเดี๋ยวจะส่งไปโรงพยาบาลวันนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แหมล้อเล่นนะพี่มิมี่
อะไร
เอ้ย ว่าแต่เนี่ยพี่มิมี่เนี่ยสวยขึ้นเยอะเลยเนาะ
อุ้ยบ้าเนี่ยพูดจาค่อยเข้าหูหน่อย
ไปทำศัลยกรรมมาป่ะจ๊ะเนี่ย
นี่พูดดีๆศัลยกรรมไหนนี่เขาเรียกว่าสวยธรรมชาติ
อุ้ยดูคิ้วสิเขียนปะ
คิ้วไม่ได้เขียนนี่อันนี้ดกเองเลยนะ
คิ้วเนี่ย โตเงี้ยก็กว้าง ตาเนี่ย กลมโตอย่างกับเหยี่ยวส่วนจมูกเนี่ยโด่งอย่างกับนกเพนกวินเนี่ย รวมมาเนี่ยหน้าพี่เนี่ยศูนย์รวมความงามของสัตว์เลยนะ
น้องแวว จะพูดจาดีๆกับฉันได้ไหมเนี่ยฮะนึกว่าจะชม
ก็ล้อเล่นนะคนสนิทกันน่ะ
ต้องเลยมีกาแฟไหมกาแฟแก่ๆมาแก้วเจ๊
กาแฟมีจ้ะแต่แก่ๆเนี่ยอยู่ที่ตัวพี่หมดแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมา จะบอกเอาไฟ
ล้อเล่นล้อเล่นนะนะนะมานั่งก่อนนะจ๊ะนะนะ
ไฟมาเผาร้านทิ้งเลยไม่ต้องเลยนี่เอา กาแฟ ร้อนๆแก้วหนึ่ง
อ่ะได้ค่ะ น้ำแข็งกี่ก้อนจ๊ะ
กาแฟร้อนน้ำแข็ง4ก้อนไม่อีบ้า
แป๊บนึงนะ
เออ
เยอะเว้ยอ้าวเบาได้ไหมเบาๆได้ไหม
ป้าพิงข้าวผัดจานหนึ่งครับ
ป้าพิงไปกินที่อื่นเลยยะ
อ๋อ น้องพิงจ๋าขอข้าวผัดอร่อยๆให้พี่กินสักจานได้ไหมจ๊ะ
เดี๋ยวจัดให้นะคะ ก็เดี๋ยวนะเดี๋ยวจัดให้พิเศษเลย
ขอบใจมากจ้าน้องพิงจ๋า
จะอ้วกอีแก่ง่ายตายยาก โอ้ยถ้ารู้ว่ามันทนทายาทนี้นะไม่แต่งงานกับมันหรอก
ไอ้แชมป์
อะไร
พูดอะไรเมื่อกี้พูดอะไรฮะ
ฉันก็พูดกับรถเนี่ยดูเก่าเนี่ยเจ้าของมันก็คงไม่อยากจะอยู่แล้วมั้งไอ้รถไอ้เก่าๆเหี่ยวเหี่ยว
ฮะเดี๋ยว รถมันมีเหี่ยวด้วยเหรอไอ้แชมป์
นี่แม่พิงจับดูนี่ยางนี่นิ่มเหี่ยวไหมเนี่ยยางเหี่ยวไหม
แกหลอกด่าฉันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้หลอกด่าแหมฉันก็พูดกันเนี่ยว่ามันน่าสงสารเจ้าของนะที่ทนอยู่กับไอ้รถเก่าๆไอ้รถแก่ๆเหี่ยวๆแบบนี้
ยังไงมันก็ต้องทน เพราะว่ามันไม่ไปจากกันง่ายๆหรอก ถ้ามันไปมันเสียมันตายเนี่ยเจ้าของมันต้องตายด้วย อย่าให้รู้นะว่าหลอกด่าถ้าหลอกด่าเมื่อไหร่แล้วจับ เลือด
ดีสมน้ำหน้าตายซะได้ก็ดี
โอ้โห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 แกล้งตายหน่อยเดียวด่าแล้วด่า
ไม่ได้ด่าฉันบอกกับรถว่าดีสมน้ำหน้ามันพังซะได้ก็ดีไปซ่อมมัน
ระวังปากระวังคอมานะไอ้แช่ม
น้องพิง
จ๋า
ข้าวผัดพี่ได้หรือยังจ๊ะ
โอ้ยเดี๋ยวน้องจัดให้ไวๆเลยจ้า
โอ้ยจะอ้วกแกกว่าแม่มันอีกเรียกตัวเองน้อง
โอ้เดี๋ยว เมื่อกี้แกว่ายังไง
โอ้ยฉันบอกว่าเมียฉันน่ะยิ่งแก่ยิ่งดูดี
หูกูเพี้ยนหรือมึงเปลี่ยนคำพูดเนี่ย
สนับสนุนโดยสบู่เบนเน็ต C&E
น้องทำสุดฝีมือเลยนะครับพี่ขา
จอดดีๆจอดดีๆ
เอ๊ะช่าง เมื่อเช้าถ่ายน้ำมันเครื่องอะ รถวิ่งไม่ได้เลยเนี่ยถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรให้ผมเนี่ย
อ้าวผมก็ถ่ายน้ำมันเครื่องที่พี่เคยถ่ายประจำมาแล้วมันเป็นอะไรอะรถ
มันไม่ติด
มันก็ติดอยู่นี่ไง
มันติดแต่มันวิ่งสะดุดอะมันวิ่งสะดุด
มันจะสะดุดได้ไงฟังเสียงดู เนี่ยฟังเสียงเสียงอย่างนี้ไม่มีสะดุดเสียงลื่นจะตาย
ผมว่า พี่อะลองขับไปลองดูสักหน่อยเถอะ
โอ้ยไม่ต้องลองหรอกพี่แค่ฟังเสียงดูนี่ อย่างนี้ยังต้องลองกันอีกเหรอ
มันวิ่งแล้วมันสะดุด
ไม่มีปัญหาผมเติมให้พี่เต็มที่เลยรับรองว่าไม่มีพลาด เนี่ยให้อย่างนี้สะดุดโอ้ย
ไว้ออกไปลองทีเถอะ หนวกหูแกหูจะแตกอยู่แล้วเนี่ย
ลูกค้าเขากินอยู่ย้ายที่เลย
ได้
เสียมารยาทจริงๆ
เฮ้ย
บอกให้ไปลองไก
ลๆไม่ใช่ใกล้ๆโอ้ย
ก็พี่ไม่บอกนี่ว่าให้ย้ายไปไหนผมก็ย้ายเข้ามาใกล้ๆนี่แหละเพราะข้างหน้าร้านเดี๋ยวตำรวจเขาจับ
ไอ้แชมป์
อะไร
นี่ให้ลูกค้าฉันกินข้าวเสร็จก่อนได้ไหมแค่ลองฮะ
ก็ได้
มันเป็นไรไม่มันไม่วิ่งเลยหรือไงรถแก
ก็เขาบอกไม่วิ่ง
มันไม่วิ่ง
มันเป็นอาการเริ่มต้นของอัมพฤกษ์อัมพาตอะไรเปล่า
รถนะไม่ใช่คนจะได้มีอัมพฤกษ์อัมพาต เดี๋ยวผมดูให้แล้วกันพี่
ช่าง
แต่ผมว่ามันได้กลิ่นแปลกๆได้กลิ่นอะไรเค็มๆไหม
ฮะ
แม่พิงแม่พิง
อะไรจ้าพี่จ๋า
ข้าวผัดมันทำไมเป็นอย่างนี้
เอาก็เป็นอย่างนี้ที่ข้าวผัด
มันทำไมมันลื่นๆใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ไม่ก็ใส่น้ำมันนี่
แม่พิงใส่ซอสอะไรลงไปเนี่ย
ก็ซอสไอ้หอยนางรมไง
เนี่ย
ช่างกลิ่นมาแถวนี้แหละ
เมื่อเช้าเนี่ยถ่ายน้ำมันเครื่องให้ผมอะน้ำมันเครื่องยี่ห้ออะไรอะขอดูหน่อยได้ไหม
เอาก็ที่ถ่ายประจำมันจะไปแหม
นี่ ฉันใส่ซอสหอยนางรม
ก็นี่ไง
โอ้ย
แก
เฮ้ย
อย่าบ้าบ้า
นี่น้ำมันเครื่อง
เนี่ยน้ำมันเครื่องผัดข้าวฉันกินหน่อยเนี่ยฮะ
เน่ยายพิงแกเอาน้ำมันเครื่องฉันไปทำไม
แล้วแกเอาซอสฉันไปทำไม
มีหน้าละสตาร์ทกินทำไมมันถึงได้เค็มๆ
ตาย
นี่ช่าง
โอ้ย
เอาซอสหอยนางรมเนี่ยเติมน้ำมันเครื่องให้ผมเหรอ
ไม่ได้ตั้งใจก็มันหยิบผิดก็พกแขนได้หยิบผิด
มันคืออะไรเนี่ย
โถ่เอ้ยขายของมั่วซั่วอย่างเงี้ยไม่โกงไม่กินแล้วข้าว
เดี๋ยวน้องพี่แก้ตัวให้ใหม่นะคะ
ไม่กิน
โอ้โหนะขอแค่ตัวจะทำให้พิเศษเลย
ยังไงพิเศษยังไงก็ไม่กิน
เดี๋ยวให้กินฟรี
กินฟรีเดี๋ยวตอนเย็นมาใหม่นะ
แล้วรีบจัดการรถผมให้เรียบร้อยนะแก้ไขให้เรียบร้อย
ครับ
มิฉะนั้นผมจะฟ้อง ครม.รมต.สวย สวส สคส แล้วก็กกน
อาละพอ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 ดอผอจกห
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวผมจัดการให้
ดอดอดอ
อะไร
ได้
งอยอยมลด
อะไรอ่ะ
เย็นๆมารับได้เลย
รอคอ
อะไร
รำคาญ
ปอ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 
จะทำอะไรทำ
ปอปอไปไปไป
อะไรอ่ะ
จริงๆเลย
เลยไม่ต้องคงต้องขายกันเลย
นี่ก็ไม่ต้องซ่อมให้ลูกค้ากัน
ดูที่เอาซอสไปใส่มอเตอร์ไซค์เขา
อ้าวแล้วแกเอาน้ำมันเครื่องฉันไปใส่ให้ลูกค้าได้ยังไง
นี่เดี๋ยวฉันไปซื้อซอสก่อนเดี๋ยวแกเจอฉันแน่แกโดนแน่
นี่ แหมไม่ถ้าเกิดฉันไม่ได้มีเมียไอ้ที่เมียมันมีเขานะเรื่องมันคงไม่เกิดแบบนี้หรอก
ก็ฉันมีผัวงอๆไงเรื่องมันที่เกิดอย่างนี้ ฮะเดี๋ยวให้ฉันกลับมาก่อนเดี๋ยวฉันไปก่อน
นี่เดี๋ยวตกลงจะไปก่อนหรือจะกลับมาก่อนนะ
โอ้โง่แล้วยังมาทำให้ฉันงงอีกเหรอ บ้าเอ้ยไอ้บ้า
นี่ แกไปเลยแกไปเดี๋ยวฉันจะรอแกกลับมา
เดี๋ยวเจอกันแน่
โอ้ย อะไรวะเนี่ยแค่นี้ก็หยิบไม่ดูเอาน้ำมันหอยมาใส่ให้เราแล้วใครรถที่ไหนมันจะวิ่งวะ เฮ้ย แล้วนี่เครื่องมันจะพังเหรอวะ โอ้โหแล้วกลิ่นเหม็นเค็มด้วย
พี่แชมป์
อะไรแล้วคนกำลังยุ่งอยู่ครับ อุ้ย
ตายละตกใจหมดเลยนะเนี่ย
โอ้ขวัญเอ้ยขวัญมาน้องมิมี่โอ้ยมีธุระอะไรจ้ามาหาพี่วันนี้
ก็ไม่มีอะไรหรอกจ้าพอดีว่ารถเครื่องของมิมี่นะมันพังไม่รู้เป็นอะไรแต่ว่าถ้าพี่แชมป์ไม่ว่าเดี๋ยวมิมี่คงจะต้องไปซ่อมเองแล้วล่ะไปนะ
เดี๋ยวไม่เป็นไรสำหรับมิมี่พี่นะว่าง24 ชั่วโมงเลยจ้าถึงเวลาพี่จะนอนก็ปลุกให้ลุกได้จ้า
จริงเหรอ นอนอยู่ก็ปลุกให้ลุกได้
ใช่ลุกมาทำให้ตลอดเลยจ้า
แต่เกรงใจเห็นพี่แช่อารมณ์ไม่ค่อยดีสงสัยมิมี่ต้องไปซ่อมเองแล้วล่ะแล้วอากาศก็ร้อนด้วยวันนี้ลำบากแย่เลยอ่ะ
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปไม่เอาร้อนยังไงก็ไม่เป็นไรทนเอาหน่อยนะจ๊ะแต่ว่ารถมีปัญหาอะไรรถเป็นอะไรจ๊ะ
รถเหรอจ๊ะเป็นพาหนะชนิดหนึ่งจ้า
จะ พี่รู้ว่ารถเป็นพาหนะชนิดหนึ่งแต่ว่ารถเนี่ยมันมีปัญหาอะไร
อ๋อปัญหาละมีทำไมแอมมดแดงฟันบนถึงผุ
ไอ้ที่ฟันบนมันผุเพราะว่ามันมัวแต่ต่อสู้กับสัตว์ประหลาดเลยไม่มีเวลาไปแปรงฟันมันก็เลยผุ
ผิด
เพราะอะไรล่ะ
เพราะว่าไอ้มดแดงมันชอบแปลงร่างฟันบนไม่แปลงฟันบนเลยผุว้า
มิมี่นะขี้เล่นจริงๆเลย
โอ้ยขี้เล่นมาตายแล้วเกือบไม่รอด
ตกลงใจพี่ถอนฟันไอ้มดแดงหรือจะซ่อมรถจ๊ะ
จะ ซ่อมรถสิก็มาอ้อนพี่แชมป์เนี่ยแหละรถเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่าพี่แชมป์
เดี๋ยวพี่ดูให้นะ ถ้างั้น พี่ขอดูนมหนูหน่อยได้ไหมจ๊ะ
อุ้ยตาย
แบบ
บ้า
ทำไม
คนเยอะแยะมาขอดูนมหนูนี่เป็นผู้หญิงนะเปิดให้ดูได้ไง
มิมี่ไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงว่าพี่จะขอดูนมหนูในรถนะไม่ใช่นมหนูมิมี่
รถมีนมหนูด้วยเหรอ
มีมันอยู่ในคาร์บูเรเตอร์มันจะมีนมหนู
อ๋อ แล้วก็ไม่บอกนึกว่าดูนมมิมี่ โอ้นี่ ดูได้เลยดูนมหนูได้เลยพี่ เนี่ยแต่ว่าพี่แชม
จ๋า
มิมี่ว่าไม่ได้เป็นที่นมหนูหรอกมิมี่เพิ่งเอารถไปลุยน้ำมาน้ำสูงท่วมหัวเลยอ่ะ
อ๋อน้ำมิดหัวแล้วเอาขับรถลุย
โอ้
บ้าเปล่าเนี่ยฮะ มันลุยไปได้ยังไงน้ำมิดหัวงั้นอ่ะ
ก็นี่ไงเอาไปลุยมาหนูว่านะมันต้องเป็นที่หัวเทียนแน่ๆเลย
โอ้ลักษณะคงจะใช่แล้วล่ะ
พี่แชมป์ พี่แชมป์มีหัวเทียนปะ ฮะ
ก็ไม่ล่ะร้านแบบนี้มันต้องมีสิ
ก็อยากรู้ก็หัวเทียนไม่ค่อยดีอะหัวเทียนพี่แชมป์มีปะล่ะบอดไหมงูบอดไหมบอดไหม
หัวเทียนน่ะไม่บอดหรอก
อะไรบอด
แต่หัวนมหนูบอดหรือเปล่า อันนี้ เอางี้
เออ
อยาก
เอางี้ มิมี่ว่ามันเป็นที่หัวเทียนอ่ะ
เหรอถ้าอย่างนั้นพี่ว่า
อยากได้หัวเทียน
อยากได้หัวเทียนเหรอมิมี่
ในร้านพี่แชมป์มีไหมหัวเทียนเก่าๆไม่บอดใช้ได้อยู่มีไหม
งั้นพี่ว่าเราอยากได้หัวเทียนต้องไปเลือกกันหลังร้านแล้วล่ะ นะเดี๋ยวมิมี่ไปเลือกหัวเทียนนะ
ก็ได
ส่วนพี่ก็จะดูนมหนูให้
้